สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สิพาพี่น้องมายามแห้วดักหนูหรือว่าบ่วงดักหนูเนาะครับเนาะ ใส่ไว้อยู่ประมาณหกเจ็ดหลังพี่น้อง ไปรับชมไปนำกันครับว่าสิหมานบ่หมาน สิมีแต้มบ่มีแต้ม หรือสิได้จักแต้มเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องไปรับชมพร้อมๆ กันครับ มาพี่น้องมาลุ้นไปนำกันครับ นี่หลังแรกสิเป็นแนวใดพี่น้อง นี่ครับ ใส่อยู่เลาะริมหนองหานพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่งหลังแรกครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวหาบ่เห็นวะ เอ้า เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว โอ้ นี่ครับ บ่ใกล้พี่น้อง หลังแรก ไปลุ้นหลังที่สองครับ หนึ่งหลังผ่านไปพี่น้อง นี่ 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 เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ครับ หลังสองพี่น้อง หลังสอง เป็นแนวใด นี่ มา มา พี่น้องมา พี่น้อง หลังที่สองครับ หลังที่สอง น่าจะมีแต้มครับ นี่พี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้ว นี่ โอ้ บักใหญ่เลยครับ นี่ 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 พี่น้อง นี่ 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 นี่ครับ นี่ นี่ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว นี่ครับ มัน นั่น นี่พี่น้อง นี่ ใส่ไว้เจ็ดหลังพี่น้อง หลังที่สอง เอาแล้วครับนี่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ นี่พี่น้องนี่ โอ้ย โอ้ย นี่ครับ นี่พี่น้องนี่ เอาแล้วครับ หลังที่สองครับ นี่ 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 นี่พี่น้องนี่ เอา มีแต้มแล้วครับ ได้แล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง ลุ้นไปนำกันอีกครับ นี่ นี่เลยพี่น้อง นี่เลย ใหญ่ครับ โอ้ ไป หลังที่สองผ่านไป มาลุ้นหลังที่สามครับ หลังที่สามบัดนี้ หลังที่สามพี่น้อง หลังที่สาม บ่มีพี่น้องนี่ครับ หลังที่สามผ่านไป หลังที่สี่พี่น้องนี่ หลังที่สี่ บ่มีแต้มครับ หลังที่ห้า บ่มีแต้มพี่น้อง ไปอีก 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 <coughs> โอ้ เป็นหวัดเลยเนาะ <coughs> เอาหลังที่หกกับที่เจ็ดครับ มา ลุ้น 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 หกกับเจ็ดพี่น้อง <coughs> ครับ บ่มีครับ หลังที่หก ไป หลังที่เจ็ด อ่ะ ลุ้นหลังที่เจ็ดพี่น้อง ว่าเป็นแนวใด เบิ่งดู โอ้ย บ่มีแต้มครับพี่น้องเอ้ย สงสัยหมานแต้มเดียวพี่น้อง ไปเจ็ดหลังครับ นี่สรุปผลงานให้เบิ่งพี่น้อง ใส่บ่วงไว้เจ็ดหลังพี่น้อง ได้แต้มหนึ่ง โอ้ หมานอยู่ครับ เอา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ